ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอกราบนมัสการพ่อท่านด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอกราบนมัสการอุปัชฌาย์อาจารย์ภันเต หมู่สงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ อาเจริญธรรมญาติโยมผู้ยังมั่นคงในธรรมอยู่ทุกๆคน
กราบนมัสการค่ะ
วันนี้เราก็แบ่งภาคไป เนาะไปขนไม้ที่ลพบุรี นะ มีคนบริจาคมีคนใจบุญ มีคนใจบุญสุนทานเนาะ ก็ญาติธรรมเราเนี่ยเก่าแก่เลย ก็บริจาคไม้ ไม้บ้านเนาะ หรือบ้านหรือเปล่าไม่ทราบ อ๋อ หรือบ้านใช่ไหม เอารถหกล้อไปขนกัน ก็ดีเราจะได้มา บูรณะปรับปรุงอาคารบ้านอะไร ศาลาอะไรต่ออะไรเนาะ ก็ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวนี้ไม้แพงมากเลย ที่แพงเพราะอะไรป่าหมดแล้ว ป่าหมดแล้วเพราะอะไร ใครกินป่า <laughs> คิดเอาเอง <laughs> ใครกินป่า เราคนหนึ่งก็ไม่ได้กินเนาะ เพราะว่าคนไม่ดีมันมากินป่าหมดเลย เอาวันนี้ก็เราก็มีกิจกรรมนู่นนี่นั่นเนาะเป็นการดำเนินชีวิตไปตามปกตินะ ชีวิตนี่เนี่ยมันก็เดินไป นะ เดินไปอย่างไม่หยุดนะถ้าหยุดวันไหนก็คือ หมดลมหายใจเอาไปเผา นะก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะเพราะนั้นเราจะไปทุกข์เรื่องอะไรอะนะ มันก็ไม่ทุกข์เรื่องเป็นเรื่องตายแล้วมั้งเนาะ แต่มันจะไปทุกข์อีตอน อ่า เรามีความระลึกถึงนะ หวนคิดคำนึง ภาษาภาษานั่นภาษากวี หวนคิดคำนึงเนาะ มันก็ทำให้เรานี่เกิดความอะไรอาวรณ์ตามมา เรื่องแบบนี้เมื่อเราเข้าใจแล้วมันก็ก็ไม่ได้ทุกข์อะไร มันก็มีเป็นปกติ ก็มันเป็นภาวะเนาะภาวะที่มันจรไปจรมา เราก็รู้เท่าทัน รู้เท่าทันมันก็หายไป ก็แค่นั้นเองนะ ถ้าใครไม่หายก็อยู่นานหน่อยนะ ถ้าใครหายไว มีจิตใจมีปัญญามี ความเข้าใจมันก็หายไวนะ ก็ กิจกรรมกิจการ นะ ก็ดำเนินไปนะ เราก็ต้องเข้มแข็ง เออเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดหนึ่งวันนั้นพูดค้างไว้ว่า คนเราเนี่ยมันจะมี จิตวิญญาณเราจะเข้มแข็งได้ยังไงนะ ก็คือเราก็มาร่วมกิจกรรมกับหมู่นี่แหละนะ ร่วมกิจกรรมทำวัดเช้า มาพบกันตอนเย็นๆอะไรเนี่ยนะหรือมีกิจกรรมอะไรก็ตามก่อนฉันอะไรเนี่ยนะ มันก็ถ้าเรามันได้ฝืนไง ได้ฝืนได้สู้นะได้ทน นะต่ออะไร ได้ทนกับนิวรณ์ใช่ไหมเช้าเช้าสู้นิวรณ์หนักใช่ไหม อ่าก็นิวรณ์นี่แหละมันพาเรา ง่วงเหงาหาวนอนนะแต่ถ้าเราสู้บ่อยๆนะเราก็จะ สู้เอาชนะนิวรณ์ได้เหมือนกันนะแต่ต้องมีความเข้าใจ นะ ปฏิบัติให้ถูกนะแล้วเราก็จะสู้ได้ นะเพราะนั้นนิวรณ์ก็คือเครื่องกั้นนั่นแหละเครื่องกั้นไม่ให้จิตเราเจริญ นิวรณ์นี่เปรียบเสมือน ซึ่งเคยได้ยินพ่อท่านหรือภันเตใหญ่ๆท่านเคยพูดสมัยก่อน ช่วงอาตมาเป็นฆราวาสก็ศึกษาเรื่องนิวรณ์นี่แหละเรื่องใหญ่ มันเหมือนกระจกใสที่ มันมากั้นทางเราไว้อะ โยมพอเข้าใจไหม เหมือนเราเดินไปทางนี้ประจำทุกวันทุกวันเนี่ยเห็นอยู่ข้างหน้าทาง นะแต่มันมีกระจกใสมากั้น พอเราก็รู้ว่ามันเป็นทางที่เราเดินทุกวันแล้วไง นะทีนี้มันมีกระจกใสขึ้นมากั้น เราเดินไปก็ชนกระจกกระจกใส นะก็สะท้อนกลับมานะเราก็จะดันทุลังสู้กับนิวรณ์นี่แหละนะ มันยังไม่มีปัญญาไง นะนิวรณ์ก็มีอะไรกามพยาบาทถินมิทะ อุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาก็ห้าตัว นะ นี่แหละเราต้องตัวนี้ตัวปิดกั้นไม่ให้จิตเราเจริญ ไม่ให้จิตเราเนี่ยอะไรนะพัฒนาไปนะเมื่อเราไปอยู่ในเรื่องกามมันก็ หมกมุ่นกุ้นคิดนะไปเรื่องกาม นะเรื่องพยาบาทอ้าวมันสายโทสะใช่ไหม เราก็โอ้โห ไม่ชอบคนนี้ก็ปักยึดมั่นถือมั่นไว้เลย นะเห็นหน้าคนนี้ทีไรก็โอ้ ขึ้นมาอีกแล้วอะไรเงี้ยนะไม่ชอบใจยังเลยนึกรังเกียจรังงอนนะเกลียดเกิดความเกลียดชัง สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นเครื่องกั้นนะหรือ ความง่วงความเหงาถีนมิทะก็ง่วงเหงาใช่ไหมซึมหลีอย่างเงี้ยจิตไม่ไม่เจริญนะจิตมันหลงมันอะไรอ่ะ มันอะไรอ่ะ มันมันหลบอ่ามันหลบมันจะไปนอนไง เราต้องไม่ไปนอนก็ต้องห้ามไว้เอ้ยไปนอนได้ไง มาฟังธรรมะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องตั้งใจ มาฟังธรรมะแถง่วงอีกใช่ไหม ไม่เข้าฟังไม่เข้าหูเลยไม่เข้าใจก็ง่วงสิ ง่วงก็ต้องสู้ก็ต้องหาวิธีออกให้ได้นะ อย่าปล่อยให้มันจมถ้าปล่อยจมแล้วมันก็จะเป็นความเคยชิน นะแล้วก็จะเป็นภพเลยนะ <laughs> ตอนนี้ยากหน่อย อ่า เพราะนั้นเราก็ต้องหาวิธีออกก็คือไปดื่มน้ำดื่มท่าอะไร ยืดเส้นยืดสายเดี๋ยวกลับมานั่งฟังใหม่นะมันก็จะตื่นขึ้นมาเนี่ยมันมีวิธีแก้ตรงหลายอย่างพระเจ้าก็ตรัสไว้ ไปไปมองดูดาวดูเดือนมันก็ได้ นะ มีที่ออกวิธีแก้ท่านก็บอกไว้นะ เราก็ต้องสู้กับมัน สู้มันก็อ๋อจิตใจก็ถ้าเราสู้ได้โอ้โห จิตใจก็ สว่างไสว เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญนะเหมือนกลางวันที่มีพระอาทิตย์จ้าแสงจ้าเนี่ย นะก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้น หรือความฟุ้งซ่านรำคาญใจนี่ก็เป็นเครื่องกั้นอีกเหมือนกัน นะเครื่องกั้นมาไม่ให้เราเนี่ย พัฒนาต่อไป เครื่องกั้นยังไง ฟุ้งซ่านมันก็กั้นยังไงอะนะ คิดไปเรื่อยนะ <laughs> คิดไปนอกตัวเรื่อยนะคิดไปอะไรหาอดีตบ้างเรื่องบ้านเรื่องช่องเรื่องอะไรที่เคยอยู่มาใช่ไหม เอ๊ะไปมาอยู่วัดแล้วทำไมคิดเรื่องทางบ้านอยู่อ่ะ อ่า เห็นไหมมันเป็นอดีตที่เราจำไม่ได้ล้าง ไม่ได้ล้างสัญญาเก่านะไม่ได้ล้างสัญญาเก่าที่มันจำมามันเป็นอดีตนะมันก็จะขึ้นมากวนใจอย่างเงี้ยนะหรือไม่คิดถึงนู่นลูกหลาน คิดอะไรไปไม่มันไม่หยุดอ่ะมันอยู่ในโลกของความคิดมันก็เกิดความฟุ้งไป นะไม่อยู่กับปัจจุบัน ถ้าเราดึงมาอยู่กับปัจจุบันได้มันก็สบายมาเบาไปเยอะเลยฟุ้งนี่โหเหนื่อยนะ แล้วเสียพลังงานอย่างมากเลย นะใครกินข้าวเหมือนกันอ่ะฟุ้งๆอ่ะโหเดี๋ยวหิวอีกแล้วอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นนะหรือหรือไอ้สายโมโหก็เหมือนกัน สายโมโหก็โอ้โห เดี๋ยวก็หัวร้อนอีกแล้วอะไรเงี้ยนะกินข้าวอีกโอ้โห ทำไมเผาผลาญข้าวหมดไวจังเลยอ่ะ เดี๋ยวหิวอีกเนี่ยมันก็เหมือนกันเรื่องกามก็เถอะนะ นี่แหละพวกนี้เราก็ต้องเซฟพลังงานรู้จัก มีวิธีนะหาทางที่จะ ค่อยๆปลดปล่อยพลังงานมาเราก็ไม่หิว นะข้าวตอนเย็นๆนะถ้าไม่รู้จักวิธีนี่โอ้ยเดี๋ยวบ่ายหน่อยหิวอีกแล้วอะไรเงี้ยนะมันก็จะเป็นนะ แล้วก็วิจิกิจฉาก็ความลังเลสงสัย นี่ก็ความเมาอีกเหมือนกัน นะความเมายังไง อ่าโยมเห็นคนกินเหล้าเมาไหม ฮะ เคยเห็นไหม เดินหน้า <laughs> เดินหน้าไปก้าวถอยหลังกี่ก้าว ฮะ ถอยหลังสองสามก้าวไม่ถึงสักทีเลยนะไม่ถึงเป้าหมายไม่ถึงบ้านสักทีเงี้ย ก็เดินหน้าถอยหลังอยู่กันนั่นแหละนะ ก็ความไม่ชัดเจนมันเป็นความเมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ต้องเข้าใจว่าเออความลังเลสงสัยนี่เราไม่ชัดไม่เจน นะเอ๊ะมาอยู่บ้านแล้วเอ๊ะจะกลับไปบ้านดีไหมเนี่ยเอ๊ะมาอยู่วัดแล้วนะ เอ๊ะใจมันอยากกลับบ้านจะกลับบ้านดีไหมอ่าก็เผลอคิดไปนะเอ๊ะ พอมีเรื่องใหม่เข้ามาอ้าวลืมเรื่องอยากกลับไปบ้านอ้าวคิดได้ เออก็อยู่วัดดีกว่า นะ อยู่วัดไปอยู่วัดมาโอ้เบื่อไม่คิดถึงบ้านจะกลับบ้านมันก็อยู่เงี้ยเนาะ เลยย่ำอยู่กับที่ไม่เดินหน้า สักทีมันก็ไม่ถึงเป้าหมายนะก็เป็นเครื่องกั้นนะไม่ให้เราสามารถที่จะบรรลุธรรมได้ นะเพราะนั้นเราก็ แต่ถ้าสมถะนี่มัน มันมันกดข่มไว้เนาะ ก็หัวก็ชนกระจกใสอยู่เรื่อยเลยนะ ไม่มีปัญญาไง พอไม่มีปัญญามันก็หัวโนอยู่งั้นนะนะ เราก็ถ้ามีปัญญาเราก็โอ้ กระจกใสมันอยู่ข้างหน้าเอ๊ะเราไปทางขวาหน่อยได้ไหม อ้อมไปทางขวาหรือจะอ้อมไปทางซ้ายอ้าวเห็นไหมมีปัญญาเกิดขึ้น มีความฉลาดนะแล้วก็ นั่นแหละเลี้ยวออกเลี้ยวขวาหันขวาหันซ้ายก็ได้เดินอ้อม นะแล้วก็ ไปอ้อมกระจกไปแล้วก็ไปข้างหน้า นี่แหละเราก็ต้องเข้าใจนะมาปฏิบัติธรรมแล้วก็ต้องมีความฉลาดนะฉลาดทางไหนฉลาดทางจิตวิญญาณ นะ อะไรที่จะมากวนใจ แล้วก็พาอะไรที่จะมาฉุดรั้งให้เรานี่ตกต่ำเราไม่เอาการอยู่ร่วมกันก็ทั้งนั้นแหละนะ เราไม่อยู่วัดเราอยู่ร่วมกันหลายคนเราอยู่บ้านเราอาจจะเป็นใหญ่คนเดียวใช่ไหม สั่งการได้ ใช่ไหมโยมสั่งการได้ไหมอยู่บ้าน อ่าเป็นผู้กำกับบ้านในบ้านเนาะ คิดคนเดียวตัดสินใจคนเดียวได้ นะมันก็เลย อะไรได้ความเคยชินคืออะไร คืออะไร เอาแต่ใจตัวเองใช่ไหมอ่าเป็นความเคยชินแล้วใครขัดใจเป็นไง <laughs> เกิดเรื่องนะเพราะฉะนั้นเราก็ มาอยู่ที่วัดเราก็ต้องเข้าใจเปลี่ยนพฤติกรรมนะเปลี่ยนภพเก่าๆของเรานะโอ้ ไปอยู่กับพี่ๆน้องๆเราหลายคนโอ้เราคิดอย่างนี้คนนั้นคิดอย่างนั้นอีกคนนึงคิดอย่างโน้นอ่าเอามาทำไงจะให้มาไปด้วยกันได้ เอาความคิดต้องสองสามอย่างสี่ห้าอย่างนะร้อยอย่างร้อยคนก็ร้อย ร้อยอย่าง เอามารวมกัน อ่าเราก็ต้องเอามารวมกันใช่ไหม เอามารวมกันแล้วทำไง อ่าวิธีบวกลบคูณหารไง อ่าก็หารแบ่งดิ <laughs> หารแบ่งกันคนละหน่อยละหน่อย <laughs> เนาะเราจะเอาอย่างนี้ก็ถูกตัดให้คนอื่นสักหน่อยอะไรเนี่ย นะ มันก็เกิดความสมดุลเกิดความสมดุลนะเราแบ่งปันกันเนี่ย แบ่งปันความคิดกันเฉลี่ยความคิดกันเออให้กันเออคนนู้นเราเสนอไปอย่างนี้ เออคนนั้นแย้งมาอย่างนู้นอ่าเราก็ถอยดีกว่ามั้งสบายดีเออแม้ถ้าถอยได้สบายเนาะ อีตอนมันไม่ถอยเพราะอะไร ฮะ มันจะเอาให้ได้อย่างใจใช่ไหมเออมันเป็นอัตตาที่เราต้องศึกษาเรียนรู้จริงๆนะมันไม่ยอม แต่ถ้ามีสองตัวมาอยู่วัดเนี่ยง่ายๆนะยอม ยอม แล้วก็เป็นผู้รับใช้โอ้โห ถ้าใครทำได้สองตัวนี้อยู่ยังสบาย นะ อ่าไม่ต้องลดกิเลสก็ได้ นะแต่ทำไปบ่อยๆเดี๋ยวกิเลสมันลดเอง นะ เราก็ต้องรู้ว่าเออเรามานี่เพื่อมาปฏิบัติธรรม ถ้าเราอยู่บ้านนี่ถ้าเราเอาเอาให้ได้อย่างใจนี่ มันไม่ได้ปฏิบัติธรรมมันก็เหมือนคนทั่วไป นะเหมือนปุถุชนทั่วไป แต่พอมา เรามาอยู่วัดเนี่ยมันอยู่ มันเป็นที่ส่วนกลางมันไม่ใช่ที่ของใครนะ ไม่ใช่ที่ของใครเลยเป็นที่ส่วนกลางเป็นที่ สาธารณะนะใครก็ได้เข้ามาอยู่ นะแล้วก็ไปปฏิบัติตามกฎตามเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ ถ้าเราทำได้เราก็อยู่ได้เรามีสิทธิ์อยู่ นะเพราะนั้น เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้เราก็ประพฤติปฏิบัตินะ เราก็ไม่เอาดังใจตัวเองแล้วลดความเอาดังใจตัวเองลง ลดความถือสาคนโน้นคนนี้ นะเออมันก็เรื่องธรรมดาเรื่องของเขาอ่ะเขามีจริตอย่างนั้นนะเขามีนิสัยอย่างนี้อะไรเงี้ย เราจะไปให้เขาเหมือนกับเรา อ่านิสัยอย่างเรา อ่าเขาจะทำได้ไหมล่ะ ก็ไม่ได้ใช่ไหม แล้วบังคับเขาได้ไหมบังคับเขาได้ไหม ก็ไม่ได้อีกเช่นกันนะเพราะนั้นก็ตัวใครตัวมันแล้วกันนะเราก็ปฏิบัติของเราให้ดีนะให้ดี คนอื่นเขาก็เขาก็ต้องปฏิบัติของเขาให้ดีเหมือนกัน เพราะนั้นเราจะไม่มองคนอื่นที่ไปในทางลบนะเราจะมองเห็นความดีของคนอื่นให้ได้ เห็นมอง อะไรสิ่งที่เป็นคุณค่าเป็นประโยชน์ นะทุกคนมาเพื่อเสียสละ แต่ว่าภูมิ จิตหรือแนวคิดมันต่างกันตรงนี้มันเป็นเรื่องต่างกันอยู่ดีอะนะไม่เหมือนกันหรอก ใครเกิดมาในชาติตระกูลไหนล่ะ อ่ะชาติตระกูล อะไรชาวไร่ชาวนา หรือกรรมกรแบกหามก็ใช้กำลังใช่ไหมไม่ค่อยได้ใช้ความคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ค่อยเป็น นะทีนี้ มาอยู่ อ้าวก็อยู่กับ อะไรอ่ะ พ่อค้าวานิชเคยค้าเคยขาย ซื้อขายแลกเปลี่ยน พวกนี้ก็จะคิด ใช้สมองคิดมากหน่อยนะก็เป็นคนคิดไว นะคิดไวทำอะไรไว เพราะนั้น มันก็ต่างกันนะชาวไร่ชาวนาก็อาจจะคิดช้า คิดเหมือนกันแต่คิดช้านะไม่ค่อยไม่ค่อยทันใจ นะพ่อค้านี่จะไวหัวไวนะคิดอะไรที่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหัวช้ายืดยาดอยู่ไปทันกินอะไรอ่ะ คนอื่นเขาก็แย่งเอาไปค้าไปขายก่อน เพราะนั้นมันก็ต่างกันเมื่อต่างกันมันก็ มันก็เกิดความต่างคนต่างก็ ไม่เหมือนกันนะก็เป็นเรื่องของส่วนตัวแล้วก็มองเขาว่าเออเขาก็เป็นโจทย์ให้เราทำ เนาะ ให้เกิดเป็นโจทย์ให้เราต้องอึดอัดขัดเคืองไม่พอใจอะไรเราก็ต้องอ่านรู้สิ่งเหล่านี้มันก็ ก็คือกิเลสที่มันเกิดขึ้นในใจเรานะ เพราะนั้นเมื่อเรามาปฏิบัติธรรมมันก็ปฏิบัติอย่างนี้แหละนะก็ให้อภัยกันนะ ให้อภัย ให้อะไร อะไร ให้ความร่วมมือกันเนาะเออไม่ถือสากันเนี่ยแม่ถ้าผู้ถ้าลดอย่างนี้ได้ โยมว่าสังคมเราอยู่เป็นสุขไหม เป็นสุขมันจะเกิดความสามัคคีเกิดความเข้าใจเกิดความเห็นอกเห็นใจเกิดความรักเกิดความเมตตานะตามพุทธพจน์เจ็ดนะนะใช่ไหมสารานิยธรรมหก พุทธพจน์เจ็ดก็จะเกิดขึ้น เกิดที่ไหนก็เกิดพฤติกรรมกายวาจาที่เราลดละลง ได้มันก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมกายวาจาของเรา นะ สุดท้ายก็ปรับจิตปรับใจได้นะทำใจในใจเป็นเออ เมื่อเกิดขึ้นแล้วโอ้เราก็ควบคุมใจไว้เกิดที่ใจ นะแล้วก็ อะไรอ่ะ ก็ ก็เกิดการสังวรระวังอะไรเนี่ยนะปล่อยวางได้ได้มากเท่าไหร่แล้วก็จะสบาย นะจะเกิดความสบาย ถ้าปล่อยวางไม่ได้ก็อึดอัดหน่อยก็เป็นเรื่องธรรมดาก็ต้องศึกษาเรียนรู้ไปนะ นี่แหละอาตมาว่าถ้าเราปฏิบัติธรรม ถูกถูกทิศถูกทาง นะมีศีลที่บริสุทธิ์แล้วก็มีการเพิ่มอธิศีลเป็นขั้นเป็นตอนนะ แล้วแต่กำลัง ความ ภาคเพียรวิริยะอุตสาหะ ของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้นเราต้องมองตัวเองเป็นหลัก ไม่เราไม่ใช่ไปมองคนอื่นเป็นหลักนะ ถ้ามองตัวคนอื่นเป็นหลักนี่มันก็จะเอาให้ได้อย่างใจ แต่มองตัวเองเป็นหลักโอ้ สิ่งที่บกพร่องของเราก็ยังมีสิ่งจะต้องแก้ไขของเราก็ยังเยอะ นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาจุดบกพร่องของตัวเองเนี่ยให้ได้ นะเมื่อหาจุดบกพร่องของตัวเองได้แล้วเราก็แก้ไข นะแก้ไขพฤติกรรม กายวาจา อะไรก็แล้วแต่เนอะที่มัน มันเป็นความ หยาบหยาบหรือมัน มัน พูดจาไม่น่าฟังไม่มีเสน่ห์อะไรเนี่ยมันก็ต้องปรับแก้เนาะพูดจาให้มันเอออ่อนโยน มีลักษณะของความเมตตา นะถ้ามีเมตตาแล้วมันพูดไม่รุนแรงหรอกมันไม่พูดว่าอะไร ที่แข็งกระด้างไม่พูดแบบนั้นนะจะพูดกันอย่างดีๆด้วยที่ไม่มีอารมณ์ของโทสะหรือราคะ นะเรื่องกามเนี่ยมาปนเปื้อนออกมา หรือว่าเราพูดดีๆไม่มี อาอารมณ์พวกนี้สองสองส่วนนี้แหละเข้ามาปนเปื้อนมันก็พูดจาก็น่าฟัง นะพูดจาก็ไพเราะ นะพูดจาก็มีเสน่ห์ทำให้ใครก็ได้ยินได้ฟังก็อยากคุยด้วยนะเป็นคนมีเสน่ห์นะ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุง นะให้เกิด ให้เกิดสิ่งที่ดีๆให้กับชีวิตให้กับจิตวิญญาณของเรานะ สิ่งนี้ก็คือการประพฤติปฏิบัติธรรมนะ เพราะนั้นอาตมาก็ ก็ปฏิบัติมาแบบนี้แหละเป็นขั้นเป็นตอนนี้แหละ นะ ก่อนก็เป็นคนขี้โมโหเหมือนกัน นะหัวร้อนเก่งเหมือนกันใครขัดใจก็อึดอัดขัดเคืองแต่เดี๋ยวนี้นานวันเข้าเรามาปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ก็ค่อยๆจืดจางหายไปนะก็เป็นสิ่งที่ อะไรอ่ะมีจิตที่เมตตามีความรักความเห็นอกเห็นใจความสงสารซึ่งกันและกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะเราก็ไม่อยากไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครแล้วไม่เอานะ มันก็เกิดความสามัคคีสิใช่ไหม เกิดความสามัคคีนะเพราะนั้น สิ่งเหล่านี้มันก็ปฏิบัติธรรมแล้วมันจะเกิดขึ้นจริง นะโดยที่เราไม่ได้ไปเสแสร้งอะไรหรอกนะเป็นมันจะเป็นนิสัยใหม่ไปเลย นะเพราะมันเกิดจิตวิญญาณ ดวงใหม่ขึ้นมาแทนดวงเก่านะ เพราะนั้นเราก็ เรียนรู้ชีวิตคือการเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้จริงๆอาตมาว่า แล้วการศึกษาเรียนรู้ก็ไม่ใช่ไปรอที่ไหน ก็ปฏิบัติทั้งวันนะ กลางคืนไม่ใช่กลางคืนปฏิบัติไม่ได้หรอกถ้าหลับแล้วก็ไม่รู้เรื่องนะไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะ ใช่ไหมจะเอาอะไรมามาฝึกการนอนหลับนะก็ช่วงที่เราพักใช่ไหม ที่เราพัก แล้วเราก็ มาเพียรตอนเราตื่นฟื้นขึ้นมาสู้ใช่ไหมเออพูดต่อเมื่อกี้มันหลุดไปไง ตรงที่ถ้าเรามาสู้อย่างเงี้ยนะสู้กันในวอร์ห้าเนี่ยเราจะแข็งแรง มีกำลัง กำลังของอินทรีย์กำลังของปัญญา กำลังของอะไรปัญญา กำลังของ วิริยะความภาคเพียรอุตสาหะ กำลังของอะไรอีก กำลังสี่ นะนักเรียนจำไม่ได้เลย นะ จะว่าไปอาตมาก็เวลาจะพูดเอาเรื่องเอาราวมันเลอะมันนึกไม่ออก เวลาอยู่เฉยๆว่างๆนึกออกดีจังเลยธรรมะนี่แปลกมากเลย นะเรายังไม่เก่งไงยังบกพร่องอยู่ก็ต้องแก้ไขเหมือนกันนะก็หาสิ่งบกพร่องแบบนี้ในตัวเรานะแต่คนอื่นเราก็ต้องมองให้เห็นความดีของคนอื่นให้ได้นะทุกคนมีส่วนดีทั้งนั้นแหละนะแต่เราบางทีเรามีอคติ เมื่อมีอคติแล้วมันจะมองคนอื่นไม่ออกเลยความดีมองไม่เห็นเลย มันจะเป็นคนตาบอดเลย นะเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญเราต้องมองความดีของเพื่อนเรานี่ให้ได้โอ้โห เขามาอยู่วัดได้ก็ดีแล้วเนาะ อยู่ดีๆคนจะมาอยู่วัดได้มันง่ายไหมโยมว่า ง่ายไหม ตั้งใจแล้วยังอยู่ยากเลยเนาะเออโดนอะไรหน่อยไปแล้วงอน ต้องลดความงอนลงเนาะ เพราะนั้นเราก็จิตใจจะเข้มแข็งมีกำลังจริงๆ กำลังของอินทรีย์เนี่ย อินทรีย์นี่ นะมันทำให้แข็งแรงโอ้โหแล้วไม่ อดทนเราสู้ไป นะพ่อท่านบอกบืนไว้ บืนก็สู้ต่อนะมันจะไม่ท้อไม่ถอยเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงไม่ใช่อาตมามาพูดละเมอเพ้อพก พบอะไรไม่ใช่โยมปฏิบัติแล้วโยมจะได้เองรู้เองเห็นเองในตัวเอง นะไม่ต้องให้ใครมาเห็นด้วยหรอกนะ เพราะนั้นเราก็แข็งแรงมีกำลัง อาตมานี่ไม่เห็นต้องว่าโอ้ย ขอวันพักหน่อยฮะ นะ เฮ้ยเดี๋ยวอ้าวเราทำวัดมาต้องสองวันนะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม ยมเนียนนาย พรุ่งนี้เราก็ได้พักแล้วใช่ไหมเอาก็พักให้นอนให้หลับตีตั้งแต่หกโมงเย็นไปชั้นไปถึงตีหกโมงเช้าเลยก็ได้ ใครจะมาว่าวันอิสระใช่ไหม ธรรมะไม่ได้บังคับกันเลยไม่ใช่กฎหมายอะไร ถ้าไม่ผิดศีลผิดธรรมไม่ไม่บังคับนะแล้วแต่กำลังนะ ศาสนาพุทธนี่คือความเป็นอิสระเสรีภาพจริงๆนะแต่ถ้าใครเอามากฎเกณฑ์มาบังคับคนนั้นไม่ใช่แล้วปฏิบัติไม่ถูกนะคนนั้นไม่เข้าใจธรรมะนะเพราะฉะนั้น โยมสังเกตได้ นะ ถ้าใครเอากฎเกณฑ์ขึ้นมาบังคับกันนี่ไม่ใช่แล้ว ธรรมะมีการบังคับศาสนาไม่มีการบังคับนะศาสนามีแต่ ช่วยเหลือเกื้อกูลเห็นอกเห็นใจ รอคอยให้อภัยซึ่งกันและกันนะ ก็มีอาตมาอย่านึกว่าอาตมาพอใจทุกคนเหรอ ก็มีบางทีมันก็ไม่พอใจ นะพอไม่พอใจเออ รอคอยได้ ไม่เป็นไร ชาตินี้ เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ไปรอกันชาติหน้าแต่มาไม่เอาละ ขออย่าเจอได้พบอีกเลยพอกันแค่ชาตินี้ใช่ไหม เออแบบนี้พอแล้วละแค่นี้ก็ชาตินี้ก็ เหลือทนแล้วเจ้า ใช่ไหมภาษากวีเหลือทนแล้วเจ้าอะไรอย่างเงี้ย เอ่อสิ่งเหล่านี้นะเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้ให้ได้นะ เรียนรู้ให้ได้ ก็ขอให้ญาติโยมฟังแล้วก็ธรรมะเนี่ยนะฟังแล้วอย่าไปลืม นำสิ่งที่เรารู้สึกสะดุดใจ แล้วเอาไปปฏิบัติมันให้มันเกิดมรรคเกิดผล อย่างนี้ที่จะถูกทางนะไม่ใช่ฟังธรรมแล้วก็ลืมลืม อ่าพอท่านพูดจบมันก็จำอะไรไม่ได้ แล้วก็มันก็ไม่เกิดผล ก็คือการไม่นำไปปฏิพฤติปฏิบัติไม่ไม่เกิดมรรคเกิดผล ก็ฟังแล้วก็หลุดลอยไปอะไรเงี้ย อ่าเราต้อง ต้องมีสติแล้วก็ตั้งใจนะอาตมาว่าการฟังธรรมนี่มันเป็นโอสถทิพย์นะ ถ้าโยมเข้าใจแล้วเหมือน เหมือนหยดน้ำทิพย์ชโลมใจอ่ะเข้าใจไหมที่เพลงเขาร้องอ่ะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันเป็นเป็นโอสถทิพย์ที่ เหมือนเติมอะไร ยาลมยาหอมเนาะ ให้ให้ใจ ตัวเราเองเนี่ยสดชื่น เบิกบานแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา นะถ้าเรานึกถึงธรรมะอยู่ได้ตลอดเลย จะทำอริยบทใดๆโอ้จิตใจเราก็นึกถึงธรรมะของเราเนาะที่เราได้ยินได้ฟังอย่างเงี้ยได้โอ้โหอย่างงี้โยมเอ๋ย นะ ใจเทวดาอยู่ตลอดเวลาเลย นะจะเอาใจใจเทวดาหรือจะเอาใจซาตาน ฮะ เทวดาเหรอโอ้ซาตานไม่เอาเหรอ โอ้ ไม่มีคนอยากได้นะซาตานนะเพราะไอ้ซาตานนี่แหละมันทำให้เราทุกข์ทรมานใช่ไหมเออมันพาเราหลงลงห้วยลงเหวไป เรา ทุกข์ยากลำบาก แย่เลยนะ เพราะนั้นเราก็ต้องพัฒนาจิตวิญญาณเราเนี่ยให้เป็นเทวดาให้ได้เทวดาจิตเทวดาก็จิตดีนะช่วยเหลือเกื้อกูลมีความรักความเมตตานี่แหละนะที่ตามที่พุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะ เพราะนั้นวันนี้เราก็ ใครจะไปมั่งเดี๋ยวจะไป บ่ายโมงสี่สิบห้านะ บ่ายโมงสี่สิบห้า ไปงานศพ ของพี่ชายฝนเนาะ ใครจะไปก็ไปกันเนาะ ไม่รู้เดินไปหรือนั่งเกวียนเกวียนก็ไม่มี รถก็ <laughs> มีรถไม่มีคนขับ ต้องสายโยมติ๋วแล้วมั้งวันเนี้ยโชเฟอร์ นะ ก็ไปเพื่ออะไร อ้าวฝนคืออะไร ฝนคือใคร ก็คนในครอบครัวของชาวโศกเราใช่ไหม อ่าเราก็ต้องไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะอันนี้ก็เป็นการสืบสานต่อยอด ของภันเตเรือคมที่จากเราไปก็ทำให้เราดูมาแล้วเราก็มีจิตใจอย่างนั้นจริงผลก็คือคนในครอบครัวเรา เราก็ต้องไปให้กำลังใจกันนะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้โยมอย่าเกินเวลานะเพราะว่าเขาบ่ายสองมั้ง นะใครจะไปก็มารวมกันที่โรงครัวเนาะไปให้กำลังใจพี่น้องของเราลูกหลานของเรา เเราจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ที่หลังข้างหลังเนาะเราจะเดินทาง จับมือแล้วก็พากันเดินหน้า ต่อไปนะ อันว่าว่าสิ่งเหล่านี้เป็นภูมิธรรมของเราที่เราต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติให้เกิดมรรคเกิดผล อ้าวก็ขอโยมฟังธรรมแล้วก็เอาไปทำอย่าเที่ยวเอาไปทิ้งก็นะ <laughs> ข้างทางนะเอาไปปฏิบัติให้เกิดมรรคเกิดผลกันได้ทุกๆคน เจริญธรรม